สวัสดีครับผม TumRacing Channel ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนมาดูรถคันหนึ่งที่เราเคยไปถ่าย meeting รถตู้ไว้จำได้ไหมคลิปล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูรถคันขาวที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกรถคันนี้เพราะว่ามัน สวยมากแล้วมันก็สุดมากอ่ะเพราะว่าทำเยอะมากเลยเพราะว่ารถคันนี้คือถ้าเป็นในเรื่องของรถตู้ผมว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่เต็นท์รถสุขล้วนแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่บีเล่ารายละเอียดรถคันนี้เราถ่ายเสร็จเนี่ยสไลด์จะเอามาส่งมอบไปจันทร์เลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปหาพี่บีดีกว่าครับนี่คันนี้นี่พี่บีอยู่นี่สวัสดีครับพี่บี
สวัสดีครับ
คันนี้
ครับ
ผมอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูจริงๆพี่เป็นแนวทางเนาะดีไหมพี่
ได้ครับ แนวทางเลยครับ
ใช่จะบอกว่ารถตู้ก็แต่งสุดแต่งสวยได้เหมือนกัน
มันเป็นอารมณ์ เรียบร้อย
ครับพี่
ครอบครัว
นะฮะ
ไปได้หลายคน
ใช้งานได้สบายเลยเนาะเราเริ่มจากตรงไหนก่อนดีพี่
ใช่ครับนั่นแหละ
คันนี้คือออกรถที่นี่เลยใช่ไหมพี่
คันนี้คือรถเปล่าๆเลย <laughs> อย่างตรงนู้นเลย
รถเปล่าๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับแบบ
คันนี้ปีอะไรครับพี่
คันนี้ปี2017
2017
ใช่ครับ เป็นปี 2017
2017 เดี๋ยวเอางี้ก่อนดีกว่าคลิปล่าสุดเนี่ยคนทักมาถามว่ามีเบอร์ร้านไหมที่อยู่ร้านเป็นไงฝากก่อนเลยพี่เราเกริ่นก่อนเลย
ฝากก่อนเลยใช่ไหมเบอร์ร้าน
ฮะ
0818699826 ครับผม
ครับอยู่ที่ไหนครับพี่
อยุธยาเรียกง่ายๆว่าแยกวรเชษฐ์อยุธยาครับผม
เดี๋ยวเราฝากไว้ก่อนเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยดูคลิปไม่จบไง
ใช่
โอเคพี่มาเรามาดูต่อเป็นสีขาวนี่สีเดิมใช่ไหมพี่
สีเดิมครับ
สีเดิมใช่ไหมพี่
ปี 17
B17
ปี17 ครับ
โอ้ B17 เลยนะ
ไฟท้ายตัวนี้สวยนะ
ใช่
17แล้ว ตัวนี้ B17 เครื่องอะไรพี่
เครื่องยนต์ 3.0 ครับผม
3,000
ใช่เครื่อง 3,000
เครื่องยนต์ 3,000
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมก็เลยพี่บีเล่าให้ผมฟังด้วยกันนะเดี๋ยวผมชี้ไปเนาะ
อ่า ครับ
อันนี้ไฟเดิมไหมพี่
ไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วที่เขาเรียกกันสังคมรถตู้นะเขาเรียกกันไฟหน้าลูกแก้ว
ครับ ไฟหน้าลูกแก้ว
ใช่ โปรเจคเตอร์อะไรพวกเนี้ย
ฮะมันเป็นโปรเจคเตอร์2ดวงใช่ไหมพี่
ใช่ใช่มันมีไฟเนี่ยเปิดมาสว่างตัดแสงสวย
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ไฟเดิมแล้ว
ไม่ใช่ไฟเดิม
เท่าไหร่พี่อันนี้
ไฟอย่างนี้ ถ้า มือสองบ้านเราก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทถึง 30,000
ฮะ
แล้วแต่สภาพ
มือสองนะ
ใช่ครับแล้วแต่สภาพนะ
อย่าบอกนะว่าเป็นไฟแต่งญี่ปุ่นนะพี่
ผมพูดว่า ราคามันต้องอยู่ที่สภาพแล้ว
ครับ
บางอันหักบางอัน
อ่าฮะ
มาไม่สวยเงี้ยแล้วแต่ถ้าสวยๆก็ราคาขึ้น
ก็ต้ องยอมรับตามสภาพ
ใช่ครับใช่ถูกต้อง
มันเป็นของแต่งของญี่ปุ่นหรือว่าไงพี่
ใช่ ไม่ใช่ของแต่งญี่ปุ่นคืออย่างนี้บ้านเขาอ่ะเป็นไฟแบบนี้
อ่ะ
แต่บ้านเราเป็นไฟแบบเดิมๆเราก็เอามาใช้
อ๋อโอเค เข้าใจ
ก็กลายเป็นของแต่งของบ้านเรา
อ่ะฮะก็เหมือนพวกเกียร์เนาะใช่ไหมพี่อ๋อ
นั่นแหละ ใช่ถูกต้องคือนั่นแหละครับ
ก็อยู่ประมาณ 20,000 ขั้นต่ำแล้วแต่สภาพบวกลบไปนะครับแล้วก็กระจังหน้าของปี10ตั้งแต่14เลยใช่ไหมพี่ที่จะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับคือใช่
14นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอมมาถึงกันชนหน้า
ใช่
จนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นตัวโม่ง
ตอนนี้ ล่าสุดใช่ไหม ก็เป็นหนุ่มคันนี้เลย
โสมปัจจุบันญี่ปุ่นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อก็นี่ไงไฟหน้าฮะนี่ครับไฟหน้าก็เหมือนถอดจากอันนี้แหละไปใส่อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ผมก็อัพมาให้เต็มที่แล้ว คือเนี่ยเก็บแต่งตามให้เป็นปัจจุบันเลยคันนี้
อันนี้ปัจจุบันเลยของญี่ปุ่นนี่เป็นอย่างนี้เลยใครอยากเห็นรถญี่ปุ่นนี่อย่างนี้เลยคันนี้เลย
ให้เป็นปัจจุบันใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ตามมาเลย
ตามมาเลยนี่คันนี้
เพราะว่าเราก็ตามเขาเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ก็แต่งนู่นแต่งนี่ไปกระจงกระจังหน้าอะไรเลยตรงเนี้ย
มาเดี๋ยวเราวนกลับมาคันนี้
ครับผม
เรื่องของกระจังหน้าไฟเฟยเรียบร้อยปุ๊บไอ้นี่พี่สะดุดตามากเลย
กระจกมองข้าง ใช่ครับแต่ก่อนเดิมทีเป็นแบบนู้น
ธรรมดาแบบนู้นเดี๋ยวจะกล้องแพนไป
แบบนู้น ใช่ครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งอันนี้มันล่าสุดเจน6เขาเป็นแบบนี้
เขาเรียกอันนี้เป็นเจน6ใช่ไหมพี่
เจน 6เจน6
ก็ไม่ใช่ของแต่งแต่เป็นของเดิมของญี่ปุ่น
ของเดิมญี่ปุ่นแต่มีอะไรจุกจิกคือตรงนี้แต่งขึ้นมา
อ๋อ
ใช่ครับ เปิดไฟนะครับ
อืม
แล้วก็
โอ้โหเป็นไง
ไฟเลี้ยวนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
สวยเป็นไฟวิ่งนะครับไฟเลี้ยว
ครับ นั่นแหละ
เอาปะตะกล้อง
ผมไม่สามารถตอบได้อยู่ที่ว่าถูกใจตรงไหน
ไม่ไหว
ใช่
ครับผม
แล้วก็จะมีเรื่องของ
ครับ
ล้อยางเราจะดูฝั่งไหนดีไม่ให้มืด
นี่สะดุดตามากเลย เบรกนี่ฝั่งนี้ดีกว่าพี่
เบรกใช่ไหม
ฝั่งไหนดี
ฝั่งนี้ดีกว่าว่างหน่อย
ฝั่งไหนไม่มืดฝั่งนี้เหรอสามองค์ประกอบเลยดีกว่า
นี่ สะดุด
ใช่ครับ
อย่าล้อยางเบรก
ตามาก
ครับ TE 37ขอบ18นะ
ครับ
กว้าง8นิ้ว
ครับ
ออฟ30
ครับ
ใช่
อันนี้
ตรงนี้
เป็นแท้ไหมพี่หรือว่ายังไงแท้เลยเนาะ
แท้ครับผม ตรงรุ่นเลยนะมันจะไม่ล้น
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือมันจะไม่ล้น
ใช่มันจะไม่ล้น ใช่ มันจะไม่ล้น ใช่จะไม่ล้น
นี่ครับ
เพราะว่า ปกติรถทั่วไปที่เราขี่กันเนาะมันล้นอะไรเกะกะ
ครับ รถตู้ผมว่ามันต้องข้างในนะ
ต้องเรียบร้อยเราต้องเรียบร้อยมันอารมณ์เรียบร้อยใช่ครับ
ต้องใช่ดูข้างหลัง มันไม่ใช่กระบะเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
จะประมาณนี้
ใช่ครับต้องเรียบร้อย
ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเบรกพี่อันนี้คือเบรกอะไรครับ
เบรกลูกค้าต้องการแบบว่าสุดๆเลย
สุดๆเลยใช่ไหม
ก็คือเป็นเอเลส monoblock
อันนี้สุดกราฟเลยนะพี่ใช่ไหมพี่
โอ้เต็มเลยคือ
เต็มเลยนะ
บีบมาให้เลย
โอ้โหแบบผมนี่
ลูกค้าบอกว่าอยากทำใช้
เอา
สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าทำโชว์แล้ว
อันนี้จะเป็นทำจอดแล้วแหละ
ทำจอด อยากใช้งาน
อ่ะฮะ
ครับผม
โอ้โหสุดมาก
ใช่ครับ
ใหญ่จานเท่าไหร่พี่ขนาดจานพี่จำได้ไหมพี่
อันนี้ขนาดจานน่าจะประมาณ360นะ
เต็มกราฟเลยทุกคนคือยัดเต็มเลยอ่ะ
เพราะ ร้านบอสเบรกเขาจัดให้
อ่ะฮะ
เขาจะดีไซน์ให้
โอ้โหเต็มเลยอ่ะคือแบบ
ครับผม ใช่ครับ ใช่
ผมอยากให้ทุกคนมาดูของจริงนะว่ามัน
ใช่ ใช่เพราะว่าพี่บอสเบรกอ่ะ
3 มิลน่ะ <laughs> นิดเดียวมากเลยนะครับ
ใช่ คือระบบเบรกเนี่ยนะผมจะให้พี่บอสเบรกเขาดูแลเลย
อ๋อครับ
บอสเบรกดูแลให้เรียบร้อยว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
เขามีชื่อเฟซไหมพี่
ให้มันจบ บอสซังนะ
บอสสั่งใช่ไหมพี่เอางี้ดีกว่าผมขึ้นให้ตรงนี้
บอสซัง
เผื่อใครสนใจเรื่องของเบรกไม่ว่า
ครับผมใช่
จะเป็นกระบะรถอะไรก็ได้หมดแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับประมาณ
บอสเบรกนั่นแหละจบสุดแล้ว
แล้วคันนี้ที่ผมเห็นตั้งแต่ตอน meeting ทุกคน
ครับ
3,000 ที่ว่าสุด ก็มาเจอเกียร์ออโต้
ใช่ครับ
โอ้โห นี่สุดกว่านะเพราะว่าราคามันเอาเรื่องมากนะครับเดี๋ยว
สุดกว่า มันก็มัน
เราดูดีกว่าพี่บีขออนุญาตเปิดนะครับพี่
ได้ครับเปิดได้เลย ครับผม
อ่ะนี่ครับทุกคน 3,000 แล้วก็จะเป็นเกียร์ของออโต้ 3,000 ตรงรุ่น
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่า 3,000 เนี่ยมันจะแพงกว่า 2,500
ถูกต้อง
โดยสิ้นเชิงแทบจะเท่าตัวหนึ่งเลย
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับพี่
ใช่
นี่ สุดยอดแล้วไอ้ไฟนี้มัน อันนี้มันแต่งไหมพี่หรือว่ามันเป็นอย่างนี้พี่
ไฟนี่ใช่ไหมครับ
ตัวคอนโซลกลางมันเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
คือของเดิมเป็นสี warm เนาะ
สีส้มๆ
เราก็ปรับแต่งให้มันสวยใช่ครับนั่นแหละ
อ๋ อครับ
ให้มันดูดี
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วก็จะมี Defi ด้วยนะ
ใช่ครับใส่รายละเอียดลงไป
โหคันนี้ ซิ่งเต็มระบบจริงๆ
ใช่ครับ
นี่ครับทุกคน
ไม่ก็เพิ่งเบิกมาญี่ปุ่นเพิ่งลงมาเลยเนี่ย
เหรอเอาไม้นู้นเหรอพี่
อ่า อ่า
ไม้สวยมาก
อ่า
ว้าว
จะถามอยู่
ไม้สวย
สวยจริง
ไม้สวยมาก
เพิ่งถึงเลยโอ้โหอะไร
สุดยอดคันนี้แล้วก็จะเป็นเบาะ
เก็บ เบาะลิคาโล
อันนี้เลโคล
ใช่ครับผม
นะครับ อันนี้จะเป็นเบาะหุ่นยนต์เหมือนกัน
เบาะหุ่นยนต์
เป็นเบาะหุ่นยนต์เหมือนตะกล้องแต่ว่า หุ้มใหม่ใช่ไหมพี่
หุ้มใหม่หุ้มเหมือนคาร่า
เป็นอันนี้ Alcantara ดำสวยมากแล้วทำไมเขาถึงเอาไปหุ้มอ่ะพี่
ใช่ครับ คือลูกค้า
จริงๆของเดิมก็สวยแล้วนะ
ต้องการ อารมณ์สปอร์ตสปอร์ตสปอร์ตเลย
ใหม่หมด สปอร์ตด้วย
เรียบ
ดุดันมาก
ดำใช่ครับ ทำให้ถูกใจเขาเลย นั่นแหละ
น้อยคนนะพี่ครับเฮ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งเห็นหลังคาเฮ้ย
ใช่ครับ ครับผม
ตะกล้องไงหลังคาก็เป็น Alcantara เหมือนกันเหรอพี่
ใช่ครับ
หุ้มใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
ด้านข้างรวมไปถึงข้างด้วยนะข้างตรงตามเสาทุกคนดูดิ
ถูกต้องใช่ นั่นแหละครับ
โอ้โห อันนี้ นี่
คอนโซลสวย
อารมณ์ญี่ปุ่นเลยลูกค้าเขาบอกว่า
อารมณ์สปอร์ต
พี่จัดให้ผมหน่อย ผมมีหน้าที่จ่ายตังค์เท่านั้นเอง
อย่าบอกนะคือ พี่เป็นคนคิด
ใช่ครับ
เฮ้ยแบบนี้แบบนี้อันนี้คืออารมณ์ญี่ปุ่น
ถูกต้องครับ คือถามว่ารู้ญี่ปุ่นไหมผมก็ดูจาก
ผสมผสาน
แบบดูจากบ้านเขาบ้าง
ครับ
ผสมผสาน
adapt กับบ้านเราด้วย
ใช่ครับเอาออกแบบมาให้มันลงตัวนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับอย่าง sub box เนี้ยก็ลงตัวครับ อย่าง sub box นะ
โอ้โห เริ่มเลย
ใช่ sub box
โอ้โห
ลูกค้าต้องการแบบว่าเงียบๆนั่นแหละครับ
ดู แล้วมีอีกหนึ่งอย่างที่ผมถามพี่บีตอน meeting
ครับ
ในเรื่องของนู่นแล้วก็แพนมาเลย
เมกะไลเหรอครับ
ไม่ไกลใช่ไหมพี่
ครับผม
อันนั้นน่ะต้องบอกก่อนนะทุกคนว่ามันไม่ได้หาง่ายๆมีเงินอาจจะซื้อไม่ได้เลยซ้ำ
ใช่ครับ มัน ถูกต้อง
ถูกต้องไหมพี่ผมพูดถูกไหมพี่
ใช่ใช่
คือมัน
คือของพวกนี้มันเป็นงานแบบสายลึกนะ
อ่าฮะ
อ่า
แล้วมันก็มีครบเลยไหมพี่อ้อมได้เลยใช่ไหมครับ
ถ้า ใช่ครับถ้าลึกจริงๆนะ
ไว้วางแก้ว อ่าฮะ
ได้เลย
ได้เลยจัดให้ได้เลย
จัดให้ ครับผม
พวกนี้จะเป็นมือหนึ่งมือสองพี่ที่จะเข้ามาใส่ได้
อยู่ที่ลูกค้าเลยครับ
อ๋อจริงเหรอ งบประมาณดีกว่า
จริง เออ งบประมาณก็ ชิ้นละ15,000 กลมๆนะ
ชิ้นละ หมื่น
เบิกนะ
ครับ
หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น60,000 บาท ใช่
โอ้ยสุดของคันนี้
อืม
จริงๆนะ
แค่นั้นเอง
ผมบอกเลยนะที่ดูอยู่นะแค่ล้อยางนี่คิดว่าสุดนะภายในก็
ครับ
ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะ
ครับ
สุดยอดโอ้โหเพื่อที่จะวางแก้ว
ใช่ครับเป็นอารมณ์ยุ่น
นะ สบายไง
อารมณ์ใช่ครับ
สบายแบบจิบ
โอเค
เหมือนขับรถญี่ปุ่นแท้ๆ
ที่วางหน่อย
ครับ
ฮะวางนิดนึงนะ
ครับอารมณ์เรียบๆเขาต้องการเรียบๆใช่ครับ
ครบเลยรถบ้านแน่นอน รถบ้านได้ซิ่งได้ไฟท้ายเหรอพี่บี
ไฟท้ายก็เป็นตัวอัลต้าแล้วตัวล่าสุดแล้ว
ไฟท้ายนี้เป็นไฟท้ายแต่งเหรอพี่หรือว่า
ใช่ครับไวติอัลต้าตัวนี้แหละตัวปัจจุบันแล้วตอนนี้ใช่ครับที่เขาผลิตมา
อ๋อฮะ ปัจจุบันล่าสุดเลยใช่ไหมพี่โอ้โหสวยงามมาก
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือไฟเลี้ยวมันจะอยู่ตรงไหนครับพี่
ไฟเลี้ยวอยู่เส้นล่าง
เส้นล่างนี้
ใช่ครับ
อ๋อนี่ไง เนี่ย
อืม
ชอบตามาก
นี่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้
ๆสวยสวยนี่
สวยจริง
สุดยอดสุดยอด
และไฟดวงที่สามนี่ของวาเลนติเหมือนกันใช่ไหมพี่
วาเลนติครับผมใช่ใช่ใช่ลูกค้าบอกว่าให้เก็บให้มันเรียบร้อยให้มันเรียบๆคือให้มันดูดีอ่ะ
ครับ
นี่เจ้าของเห็นตัวจริงเหรอพี่
มาเมื่อเช้า
อ๋อมาแล้วใช่ไหมอ่าฮะ
จ่ายตังค์เรียบร้อย
อ่าฮะ
ก็เลย เช้ารับรถ
ผมแอบถามได้ไหมไม่รู้ว่าพี่บีจะตอบได้ไหมว่ารถคันนี้เท่าไหร่
ว่า
ที่ทำไปเนี่ย
อ๋อ
ไม่รวมตัวรถก็ได้พี่
6-7 แสนของแต่ง ประมาณนี้
เพราะว่า มันสุดทุกอย่างเลยจริงๆยอดนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันที่เราจะนำเสนอเดี๋ยวผมฝากพี่บีเรื่องถ้าเกิดมีลูกค้าเป็นแบบแนวอย่างนี้หรือว่าพี่อยากจะ
ใช่ครับ
present อะไรพี่กินกลางผมได้เลยนะ
ได้ครับ
ผมวิ่งเข้ามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่า
ได้ครับ ได้
รู้สึกว่ารถที่จะเป็นช่องรถตู้เนี่ยที่แบบจะถ่ายรถตู้ผมว่ามันน้อยนะ
ครับ น้อย
ส่วนมากมีจะเป็นเต็นท์
ใช่ครับ
จะไม่ใช่แบบเรามาพูดคุยกันแบบนี้อันนี้เราก็มานำเสนอให้กับสำหรับคนที่
อันนี้เราเน้นพวกไง
ใช่
ขายเอาพวกเล่นด้วยกันสนุก
ใช่ แล้วรถนี่ก็เหมือนเดิมครับเต็มตลอดไม่มีว่าง
เต็มตลอด มีตลอดครับผม
<laughs> เอาเข้าตลอดไม่มีว่างนะครับ
ครับผม มาเลยมาเลย ไม่ต้องกลัวมาที่ไหนก็ได้จบ
ครับ
ครับผม
ที่นี่ก็รับจบทุกอย่าง
ครับผม
ตามงบเอาตรงๆคือตามงบจะซื้อแต่รถอย่างเดียวไม่แต่งก็ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่จะซื้อแล้วแต่งเลยนี่ตัวอย่างก็มีเหมือนกัน
ตามงบเลยครับมาเลยครับ ได้ครับมีมี มีครับมีครับ
มีทุกอย่าง
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆเราก็เอาคันนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันเดี๋ยวฝากติดตามกันมากผมว่าต้องมีอีกเดี๋ยวผมได้มาอีกอะพี่นะ
ได้มาแน่นอน
ได้มาแน่นอนนะ
ลูกค้าผม เป็นตารางเลย
เป็นตารางเลย
อยากขนาดเดี๋ยวผมโทรบอกกัน
ได้
จิ้ม
โอเคก็
สวยๆสุดๆมีเยอะ
สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ดีครับสวัสดีครับไปเจอกัน
สวัสดีครับผม